โอเคก็สวัสดีที่ทุกท่านกันด้วยนะฮะผมจะเอาปลั๊กมาทำไมวะเนี่ยโอเคก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ห้องคลิปสู้ชีวิตเช่นเคยนะก็ในวันนี้นะฮะผมจะทำการ ปลุกผีกันนะซึ่งอาจจะเป็นคำที่แรงไปหน่อยนะฮะก็เป็นการแบบ summon บรรพบุรุษดีกว่านะหรือเรียกตรงๆเลยนะฮะก็วันนี้นะฮะผมจะลองมาทดสอบสเปค ตัวของนี่ฮะนี่คือมือถือ Redmi 9A นะซึ่งเป็นมือถือที่ผมซื้อมาเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วก็ปัจจุบันนี้นะฮะแทบไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันเก่ามากอะคือเครื่องมันช้ามากนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะลองเอาแบบเขาเนี่ยมาเล่น Roblox ดูนะฮะว่าเขาเนี่ยจะสามารถเล่น Roblox ได้ดีมากแค่ไหนนะหลังจากที่อายุผ่านมา 3 ปี แล้วก็แทบไม่เคยล้างเครื่องเลยนะคือมันจะมาไงก็มาอย่างนั้นเลยนะฮะมาดูว่าการเล่น Roblox ของเขาในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ก่อนอื่นนะฮะทำการเปิดเครื่องมาก่อนเลยนะซึ่งตอนนี้ผมเปิดเป็นโหมดประหยัดพลังงานขั้นสูงสุดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เครื่องมันจะช้ามากเลยนะก็เดี๋ยวทำการกดออกมาก่อนนะฮะออกจากประหยัดพลังงานนะโอเคก็เราค่อยๆออกมานะฮะต้องแบบ รอนิดหนึ่งนะ เนี่ย <laughs> ความเร็วสุดยอดมากนะฮะก็ระหว่างที่รอเขาเนี่ยโหลดนะฮะก็คือความเร็วสุดยอดมากเลยนะเดี๋ยวเรามาอธิบายที่ไปที่มาของตัวเขาเนี่ยแบบคร่าวๆกันก่อนเลยนะก็ตัวของไอ้ Redmi 9A นี้นะฮะมันเป็นมือถือที่ผมซื้อมาตอนปลายปี 2020 ซึ่งมันเป็นมือถือที่มาแทนไอ้มือถือแบบรุ่นโคตรเก่าของผมนะฮะก็คือไอ้เนี่ยไอพี่น้องตัวนี้นะฮะนี่คือ AIS Lava นะซึ่งถ้าเกิดคุณแบบเป็น Gen Z แบบ Gen Z จ๋าคุณน่าจะรู้จักอยู่นะเป็น AIS Lava ก็คือเป็นมือถือสัมผัสที่ราคาแค่ประมาณแบบเครื่องละ1,800เองนะคือถูกมากเลยอะปัจจุบันนี้มันลดเหลือ500แล้วแหละแล้วก็เนี่ยดูไซส์มันนะฮะคือแบบ <laughs> มันอย่างเล็กเลยนะพอเทียบกับไอ้ Redmi 9A เนี่ย ก็คือทำการซื้อมาแทนนะครับเพราะไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันเริ่มไม่ไหวนะก็บทบาทของไอ้ตัวนี้นะฮะคือมันไม่ได้ทำหน้าที่อะไรมากมายนะคือ โอ้โหดู speed ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ผมทำการปัด ข่าวสักอย่างเลยนะโคตรช้าเลยอ่ะก็บทบาทของตัวนี้นะฮะการทำคลิปเนี่ยคือในช่วงนั้นนะฮะมันมาในช่วงที่แบบผมขี้เกียจทำคลิปนะผมก็เลยทำคลิปกับไอ้ตัวมือถือตัวนี้เนี่ยแค่ประมาณ10กว่าคลิปเองนะก็คือมันมีตามนี้นะฮะคือเริ่มตั้งแต่ตอนแจกโค้ดไอ้หมวกแมวนะแล้วก็ลากมาเรื่อยๆนะจนถึงคลิปสรุปเหตุการณ์ Roblox ล่ม3วันติดนะแล้วก็แค่นั้นนะฮะนั่นก็คือบทบาททั้งหมดของไอ้มือถือตัวนี้นะแล้วก็ไม่ได้เอามาใช้ทำคลิปอีกแล้วนะคือแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรกับช่องเลยอะแต่ว่าบทบาทเบื้องหลังของมันนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคืออย่างแรกเนี่ยผมใช้มือถือตัวนี้นะฮะในการยื่นข้อมูลภาษีไปที่อเมริกานะก็คืออธิบายไงดีอะก็คือแบบอเมริกาเขาเหมือนจะมีนโยบายใหม่ตอนปี 2021 มั้งที่เขาเนี่ยจะให้ยูทูบเบอร์จากทั่วโลกนะฮะยื่นข้อมูลภาษีไปนะเพื่อลดภาษีในอเมริกาเขาถ้าเกิดไปยื่นก็จะโดนหักภาษีประมาณ 24% นะฮะคือได้มา1,000ก็คือโดนหักไป240นะคือแบบอย่างเยอะอะซึ่งมือถือตัวนี้นะฮะก็ทำหน้าที่ในการยื่นไปนะก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรแล้วก็เอาไว้คุยกับกลุ่มเพื่อนของผมอะไรประมาณนี้นะนอกจากนั้นก็แทบไม่มีอะไรแล้วล่ะเครื่องนี้ก็เป็นว่ามาเข้าคอนเทนต์ที่เรากันเลยดีกว่านะก็อย่างแรกเลยเราทำการโหลด Roblox มาก่อนนะซึ่ง เดี๋ยว Play Store อยู่ไหนเนี่ย โอเคนี่คือ Play Store โหลด Roblox ความเร็วระดับมหาศาลมาก เอาล่ะ เดี๋ยวแค่เปิดมา Google มันก็เตือนแล้วนะฮะว่ามันอาจจะเกิดการ crash ในมือถือของผมนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ผมมาเพื่อ crash อยู่แล้วอ๋อแล้วก็สเปคของตัวนี้นะฮะ อธิบายสั้นๆเลยนะ สเปคตัวนี้เนี่ยใช้ชิปเป็น MediaTek G25 นะ ซึ่งเป็นชิปเล่นเกมที่เก่าแบบเก่ามากๆ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกมากนะ ส่วนแรมนะฮะ ตัวนี้มีแรม2กิกนะ แล้วก็รอมอีก 32กิก ซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะฮะ เมื่อเทียบกับสมัยนี้นะ แต่สมัยก่อนเนี่ย 3,000 บาทนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่ดีนะสำหรับ Xiaomi เขาอะโอเคทำการติดตั้ง Roblox มานะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะ โอเคนะฮะ ติดตั้งเสร็จแล้ว เร็วกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบมันจะค้างอยู่ประมาณ 10-20 วินะ แต่เร็วเร็วมากเลยรอบนี้ กดเปิดมานะฮะ แล้วก็กำลังโหลด ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือฝุ่นใช่ไหมโอเค ปัดฝุ่นเล็กน้อย เดี๋ยวผมทำการเอา Red Magic มาช่วยหน่อยดีกว่านะ ผมจะเอา Red Magic เนี้ยมาไอ้นั่น hotspot นะฮะ ก็คือเปิดแบบแชร์ Wi-Fi ให้นะ เพื่อจะให้มันแบบเร็วขึ้นนิดนึงอะ่ะ Hotspot แป๊บหนึ่ง ผมบอกเลยนะครับว่า hotspot ผมเนี่ย เลขรหัสผ่านมงคลมากนะฮะ 69696969 นะ เป็นเลขที่ดีมาก เอาล่ะ เชื่อมต่อไปเลย แล้วก็ทำการล็อกอินในส่วนของ Roblox กันนะฮะ ก็ผมจะใช้ ID ลองแล้วกันนะ เพื่อไม่ให้มันแบบมัน crash มากขนาดนั้น โอเค เข้ามาแล้วนะฮะ นี่คือ speed การโหลดนะ oh my god เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ไม่ smart lock อะไรทำไมจอดำ อย่าบอกนะว่า crash <laughs> นั่นไง crash ไปแล้ว เข้าอีกรอบนะฮะ จะ crash ไหมรอบนี้ขออย่าได้โปรด ได้โปรด ขอร้อง ขอร้อง โอเค ไม่ crash รอบนี้ map แรกผมขอเป็นแบบเบาๆก่อนแล้วกันนะฮะ อย่าง Natural Disaster นะฮะ ถ้าเกิด Natural Disaster ไม่ไหวนะฮะ มันไม่มีอะไรไหวนะ มาดูกันความเร็ว speed high speed มากนะชม ว้าว กดเปิดมา ได้ไหมเนี่ย เปิดเสียงเกมด้วย ผมว่ามัน crash ไปแล้ว โอเค ไม่ crash ไม่ crash ไม่ crash ต้องได้ ต้องได้ สู้สู้สู้คุณปู คุณปูเลดเมจิกไม่ใช่เลดเมจิกเลดมี่สู้สู้โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ความเร็ว โอ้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 โห FPS frame rate drop drop มากๆมันเกิดอะไรข้างนอกวะเนี่ย เดี๋ยว ใครมันกดไอ้ disaster คูณ 10แล้ววะเนี่ยทำไม โอ้โห บรรยากาศมันวุ่นวายจังวะเนี่ย โอเค ก็ไหวอยู่มั้งเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ พิกเซลมันแบบ มันน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวปรับกราฟิกนะฮะเป็น3ขีดพอนะ คือทำไมจอมันไม่ละเอียดเลยเนี่ยทำไมจอแบบพิกเซลน้อยจังเนี่ยคือแบบ ผมเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตอนนี้ภาพมันแตกมากนะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะแต่ในฐานะที่ผมแบบทำคลิปแบบในมือถือบ่อยอะผมรู้สึกว่าภาพมันแตกมากเลยตอนนี้ผมเผลอไปปรับอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่มั้งมันคงจะเป็นเพราะแบบ Roblox มันพยายามจะให้มือถือผมรอดให้ได้มั้งมันก็เลยแบบ พิกเซลลดขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอปิดไฟในห้องสักครู่นะนี่ เห็นจอชัดขึ้นนะฮะผม screen recording ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิด screen recording เนี่ยทุกอย่างมันจะบึ้มบั้มทันทีนะฮะโอเค นี่คือการเดินแบบ 300% แค่มันเปิดเข้า Roblox ได้ผมก็เซอร์ไพรส์แล้วเนี่ย โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีฝนมานะฮะทำการขึ้นไปข้างบนกันนะ ความ lag นะฮะสุดยอดมากแต่ลำโพงตัวนี้ค่อนข้างกระหึ่มนะถึงแม้มันจะมีแค่ตัวเดียวตรงปลายเนี่ยแต่ว่าเสียงมันดีมากเลยนะเมื่อเทียบกับค่ายอื่นนะแบบพวก Infinix แล้วก็ อื่นๆในยุคเดียวกันนะ โอ้จังหวะนี้นะฮะน้ำท่วมมาแล้วนะไม่นะเครื่องเราจะต้องบึ้มบึ้มอย่างแน่นอนเพราะว่ามันจะเกิดการ object แบบล่วงหล่นมากมายนะฮะและจะต้อง crash อย่างแน่นอน 300% นะฮะจังหวะนี้ บ้านสนั่นบ้านกระเทือนโอ้โห my god บินขึ้นไปแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้โหขึ้นไปแบบนี้ frame rate ประมาณ1 frame per second นะฮะจังหวะนี้เอาละ1เฟรมไปไปมามาบึ้มบั้มบึ้มบั้มเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เอาละโดดอีลุงตรงนั้นนะฮะจังหวะนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งนั้นแหละแล้วก็ ชนะได้ไงไม่รู้ได้แบตไปด้วยฮะ สงสัย Natural Disaster นะฮะจะไม่แบบไม่เพียงพอที่จะหยุดมือถือเครื่องนี้ได้นะแล้วก็คุณปู่ของเราค่อนข้างจะแบบ ตึงกว่าที่คิดฮะก็ <laughs> ได้เวลาทุกคนไประเบิดเครื่องกัน Arena Tower Defense เป็นเกมที่ล็อบบี้แหลกมากไปลองดูซิคุณปู่เราจะรอดไหมรอบนี้ <laughs> ถ้าเกิดรอดผมให้แบบผมให้100เลยให้ตัวเองนะ <laughs> ไม่ได้ให้ใคร ไม่น่ารอดจริงๆคือ มันไปแล้ว โอ้โหโหลดหนักมากเครื่องเริ่มร้อนนะฮะจังหวะนี้ เดี๋ยวอย่าบอกนะไหวกะ <laughs> มันเกินนะ เดี๋ยว คือตอนนี้นะฮะเกมมันโหลดหนักมากนะจนไม่มีอะไรขึ้นมาตรงไอ้ซ้ายบนเลยอะคือปกติมันต้องขึ้นมานะ <laughs> คือ น่าจะใกล้ crash แล้วนะฮะ คือเสียงมาก่อนภาพนะฮะ get to work นะไหวไหมเนี่ยโอ้ my god <laughs> ค้างโอ้โอ้ โอ้ my god ว้าวไหวด้วย พระเจ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ my god โอ้ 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 โอ้ยไม่ไหว <laughs> อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวเครื่องบึ้มเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนไหวไหมเนี่ยออกไงเนี่ยเดี๋ยว ออก ได้โปรด ออก please oh my god เกมมันแหลกเกินที่จะออกได้ ออก ผมกดไปแล้ว มัน <laughs> ไม่ตอบสนอง ออก ออก โอเค ต่อไปเรามาลอง map ยอดนิยมกันบ้างนะ เรียกได้ว่าช่วงนี้มาแรงมากเลยนะฮะสำหรับ Swordburst ภาค 3 ถ้าเล่นไหวนะฮะ ผมกราบเลยนะเครื่องเนี้ย นี่ <laughs> เสี่ยวมี่มันไม่ใช่แบรนด์ที่แบบเหมาะกับการเล่นระยะยาวขนาดอยู่แล้วนะเสี่ยวมี่ได้สู้ iPhone ไม่ได้เลยนะ iPhone นี่คือเก่งสุดแล้วด้านระยะยาวเนี่ย แต่ว่าเราจะลองดูนะฮะ ถ้าไหวก็คือกราบแน่นอนฮะเครื่องนี้ <laughs> มันจะโหดเกินแล้วนะ คือเครื่องนี้มันแบบมันตกรุ่นแบบรุ่นมากๆเลยนะฮะ คือปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้ Redmi ที่มันต่อด้วยตัวเลขเนี่ย มันไปประมาณซีรีส์11แล้วมั้งนะ ผมลืมไปแล้ว คือมันไปไกลมากๆเลยอะไอ้รุ่นที่ 9 นี่คือแบบตกสุดๆแล้ว ซึ่งล็อบบี้นะฮะ พอจะเลื่อนอยู่นะนั่นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจมากนะฮะ เพราะว่ามันเป็นแค่ล็อบบี้นะ เดี๋ยวเราจะลองเข้ามาในเกมกัน ไปดูกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่า ซึ่งผมปิดเพลงสักครู่หนึ่งนะฮะ ไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าไหวคือกราบแบบบอกเลย คือตอนนี้มันค้างไปแล้วนะฮะ <laughs> คือ ยังคงนิ่ง อย่าบอกนะว่าไหว ฮัลโหล เดี๋ยว <laughs> ไหวด้วยเหรอเนี่ย โอ้แต่ก็ไม่ต่างกับ Arena Defense มากเท่าไหร่นะฮะ คือยับยับนะจังหวะนี้ นี่ผมเปิดกราฟิกแค่3ขีดนะ3ขีดอ่ะนี่คือ3ขีดนะฮะ เอาจริงผมควรจะเปิด1ขีดนะ แต่ว่ามันไม่มีทางหวนกลับแล้วทุกคน มันสายเวลาที่จะเปิด1ขีดนะฮะ คือมันมาถึงซุ้งธงสังหารแล้วนะ Hello โหลดด้วยความเร็วประมาณ30 เมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดูหมูตัวนั้นเด็ <laughs> หมูตัวนี้แบบ slow motion ซึ่งท่านผู้ชมบางคนนะฮะ อาจจะสงสัยนะว่า ไอ้มือถือตัวเนี้ยมันช้าแค่ไหนกันเชียวนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้เทียบกันเลยในแบบ lag test นะฮะ ผมจะเอา Red Magic เนี่ยมาเทียบกันเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเทียบกันไม่ได้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าแค่ปีที่มันออกมาเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ ก็คือไอ้ Red Magic เนี่ยมาประมาณปี 2022 ไอ้ตัวนี้นะฮะ ไอ้2023 ไม่ใช่ 2022 แล้วก็ตอนนี้นะฮะ มาตอนประมาณปี 2020 นะ คือมันคนละแบบคนละปีเลยอะแล้วก็ราคานะฮะ 3,000 นะ อันนี้ประมาณ 2,800เลยซ้ำมั้ง อันนี้นะฮะ 33,000 นะ คนละรุ่นนะ แต่ว่าลองดูแล้วกันนะ มา Benchmark Mode Red Magic ไปแล้วนะฮะ พี่แกเพิ่งมานะ โอเค แล้วก็มา test ให้ดูกันเลยนะฮะ Red Magic ผมเปิดเป็นแบบโหมดสูงสุดเลยนะ เพื่อให้ดูกันว่าประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย มันต่างกันแค่ไหนกันเชียว แล้วก็สตาร์ทมานะฮะ ฟึบ โอเคจังหวะนี้บล็อกเริ่มหล่นมาแล้วนะฮะ ซึ่งแค่ 200 บล็อกนะฮะ ไอ้ Redmi เนี่ยเริ่มไปนะ อันนี้เปิดกราฟิกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน อันนี้เปิด auto อยู่นะ ไม่ใช่เปิด 3 ขีด เปิดไป 1 ขีดพอนะฮะ โอเค คือ1,000ชิ้นนะฮะ เรียกได้ว่า lag สุดๆแล้วนะ ส่วน Red Magic เนี่ย ก็ lag นิดนึง แต่ก็ยังสบายอยู่ แต่ว่าตัดภาพมาที่ Redmi นะฮะ คือเล่นไม่ได้แล้วนะ 1,600นี่คือไปหมดละคือเรียบร้อยนะฮะ มันจบแล้วทุกคน <laughs> คือ โอพระเจ้า โอ้ my god lag แบบเห็นทีละเฟรมนะฮะ ส่วน Red Magic เนี่ยยังพอไปได้อยู่นะ ซึ่งเอาจริง Red Magic นี่ยังไม่ได้เปิดสุดนะฮะ มันสามารถเปิด Diablo ได้อีกนะ แต่นี่คือแบบ เป็นโหมดเกือบสุดอะส่วนนี้ก็ คือค้างนะฮะตั้งแต่ 3,000 ชิ้นนะ <laughs> คือไปแล้วอะประมาณนั้นนะฮะ คือ 3,000 ก็ไม่รอดนะสำหรับไอ้ตัวนี้ ต่อไปนะฮะเราลงมาแบบที่เขาเคลมไว้นักกันหนานะว่า เป็นแบบที่ลื่นกว่า TDS มากๆ ซึ่งมันจริงแหละ แต่เราจะมาลองดูกันนะฮะว่ามันจะลื่นพอจะรับไอ้มือถือ 3,000 บาทผมไหวหรือเปล่านะสำหรับ TDX ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไมช่วงนี้ผมไม่ได้เล่น map แนว Tower Defense เลยนะ ก็หมดไฟนะฮะ คือแบบผมเล่นแนว Tower Defense มาหลายปีแล้วนะ แล้วอยากจะพักบ้างอะ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้อยากจะเล่นอะไรมากในช่วงนี้นะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะสำหรับ map ไอแนว Tower Defense เนี่ย มาดูกันนะฮะว่าเขาจะรับเครื่องผมไหวหรือเปล่านะ พอจะแบบลื่นพอให้เครื่องผมเล่นได้หรือเปล่า คือตอนนี้gyroscope เจ๊งไปแล้วนะฮะ ผมจะให้มันเป็นแนวนอนนะ มันค้างไปแล้วอะโอ้ไม่ก็ไหวเหรอ เดี๋ยว ปิดไฟก่อน ไหวแล้วเนี่ย อ้าวดับไปละ อ้าว <laughs> crash เลย ไม่ไหว เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ค้าง <laughs> ค้างยันหน้าเมนูเลยนะ โอเคสรุปก็คือ TDX นะฮะ ต่อให้จะเคลมว่าลื่นเท่าไหร่นะ แต่ว่า รับมือถือ 3,000 ไม่ไหวเหมือนเดิมนะ <laughs> ประมาณนั้น แต่ว่าต่อไปเราลองมาแบบที่ค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับ มือถือ มากๆ อย่าง Zach Service ถ้ารอดผมกรี๊ดเลย ผมบอกเลยว่าผมกรี๊ด เพราะว่า Red Magic มันไม่รอด <laughs> คือผมว่าเราลองเอา Red Magic มาเล่นแล้ว มัน run 60 เฟรมไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ คือมันเป็นแบบที่โหดร้ายมากเลยนะ เล่น normal mode ไปนะฮะ เพื่อความ lag มากกว่าเดิมนะ ปกติ no technology มันจะแบบลื่นมากกว่านะ แต่ว่าเราจะเอาให้มันสุดเลย มาดูกันว่าจะรอดไหม ให้คุกกี้ทำนายกัน คือค้างไปแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> คือยังไม่ทันว้าวเข้า map ก็ไปเรียบร้อยนะสำหรับ Redmi ของเรา โอ้โอ้ได้หรือเปล่าเนี่ย หรือเปล่า เดี๋ยวได้เหรอ มีแบบ understand disclaimer อย่าบอกนะว่า crash ใช่ไหมเอ่ย เรียบร้อย โอเคก็เป็นประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับRedmi 9A ของเราในวันนี้นะ เปิดไฟก่อน โอเค ก็ถือว่าโดยรวมนะฮะเป็นมือถือที่มันก็ไม่ได้แบบเหนือความคาดหมายมากนะฮะที่หลายๆแบบมันจะเล่นไม่ไหวนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเก่าแล้วแหละแล้วก็ความแรงของมันนะฮะคือเทียบไม่ได้กับมือถือที่เป็นยุคใหม่เลยนะเดี๋ยวผมหาข้อมูลสักครู่นะว่าไอ้ Redmi ปัจจุบันนี้เนี่ยมันไปถึงซีรีส์ไหนละ
Many, many minutes later.
โอเคก็ขอบคุณข้อมูลจากสยามโฟนด้วยแล้วกันนะฮะก็อันนี้เป็นเว็บที่ผมค่อนข้างมาดูบ่อยมากนะเวลาจะซื้อมือถือเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะแค่แบบผมดูบ่อยจริงๆนะก็อันนี้นะฮะคือรุ่นที่มันราคาใกล้เคียงกันมากแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะฮะก็คือ Redmi 12C นะซึ่ง Redmi 12C เนี้ยมันมีราคาประมาณ 3,800 แต่ว่าผมไปเห็นมาเมื่อกี้นะฮะมันมีคนขาย 2,800 ด้วยนะก็คือมันราคาค่อนข้างถูกมากเลยแหละมันใกล้เคียงไอ้ Redmi 9 ไปแหละแล้วก็สเปคของมันนะฮะชิปของมันเนี่ยมันคือ G85 เลยนะซึ่ง Redmi 9A นะฮะใช้ประมาณ G25 ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะไม่สิมัน35นะแต่ถ้าเกิดเทียบกันนะฮะขอบคุณข้อมูลจากเว็บ Nano Review อีกแล้วนะฮะก็ ใช้เว็บบ่อยเหลือเกินนะก็เว็บนี้นะฮะผมใช้บ่อยมากนะเวลาที่มาเทียบแบบสเปคของชิปนะฮะก็อันนี้เป็น G85 vs G35 นะก็คือ <laughs> มันประมาณนี้เลยนะฮะคือ85กับ35เนี่ยห่างกันประมาณ2เท่าเลยนะซึ่งก็ถือว่าต่างกันเยอะแหละอันนี้ยังไม่รวมเรื่องแบบเรื่องแรมด้วยนะก็คือ i12C นะฮะต่อให้จะเป็นรุ่นที่แบบต่ำที่สุดเลยเนี่ยมันก็มีแรมตั้ง4กิกเลยนะแล้วก็มีแรมตั้ง64ซึ่ง4กิกนี้นะฮะก็คือมากกว่าไอ้ 9A เนี้ยถึง2เท่าด้วยกันนะก็คือแบบห่างชั้นกันโคตรเลยอะแล้วก็เมื่อกี้ผมไปทำการเช็คข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะสรุปก็คือเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ i9A เนี้ยไม่ได้ใช้ G35 นะฮะมันใช้ G25 นะสำหรับชิปของมันก็จะช้ากว่า i85 เมื่อกี้ อีกนิดนึงเลยนะประมาณอีก 20% เลยมั้งและนั่นก็คือทั้งหมดนะฮะสำหรับคลิปทรมานมือถือรุ่นเก่าของผมนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะก็เลยลองมาทำคอนเทนต์บ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะก็คือหลายแบบเนี่ยก็เล่นไม่ได้แล้วเพราะมันตกรุ่นแบบมากๆเลยอะแต่โดยรวมแล้วนะฮะมันก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่านะในยุคนั้นอะก็คือยุคแบบ 2021 นะฮะคือไอ้ตัวเนี้ยมันแรงที่สุดแล้วนะในตลาดมือถือประมาณ 3,000 กว่าบาทเอาแล้วก็ที่จริงนะฮะผมมีแผนที่จะแบบ ปลุกไอ้ มือถือไอ้2ตัวเนี้ยขึ้นมาอีกนะแต่มือถือตัวนี้คงไม่ต้องปลุกมั้งเพราะว่ามันเก่าเกินไปแล้วแล้วมันช้าด้วยนะฮะไอ้ตัวเนี้ยมันช้ากว่าไอ้ตัวนี้อีกนะก็ผมก็จะปลุกไอ้ตัวนี้เพิ่มมาอีกนะฮะซึ่งวิธีการปลุกเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ง่ายดายมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้ยากมากนะก็คือผมเนี่ยจะต้องซื้อแบตมาใส่มันใหม่นะฮะคือมันเป็นรุ่นเก่ามากนะคือมันสามารถถอดฝาหลังได้ด้วยอ่ะอยากจะลองปลุกมาดูนะฮะมาดูกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันจะเล่นอะไรไหวหรือเปล่านะซึ่งแบตของมันนะฮะราคาประมาณ300นะก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะฮะมีกระแสตอบรับดีผมอาจจะลองซื้อมาปลุกไอ้ตัวนี้ดูบ้างนะฮะมาดูกันว่าตัวมันเนี่ยจะแบบเล่นแบบอะไรได้บ้างนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้ชิปอะไรไม่รู้เหมือนกันนะมันไม่ใช่ G25 ด้วยซ้ำอ่ะคือมันช้ากว่า G25 อีกนะเพราะราคาแค่ 1,800 เองแถมไอ้ตัวนี้นะฮะ ซื้อมาตั้งแต่ปี 60 ก็คือประมาณ 7 ปีนะฮะคือเก่าแบบโคตรเก่าเลยนะคืออันนี้เป็น AIS Iris นะฮะเป็นลาวานะ Iris 755 เป็นรุ่นเก่ามาก Made in China ด้วยประมาณนั้นฮะก็เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะโอเคก็ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะแล้วก็สำหรับ Redmi 9A ในวันนี้นะฮะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะก็บ๊ายบาย โอเค <laughs> กว่าจะโฟกัส